สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ราศีตุลถือได้ว่าเป็นราศีที่เจ็ดของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือตาชั่งชาวราศีตุลเป็นคนที่ชื่นชอบในศิลปะรักสิ่งสวยๆงามๆและเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมากด้วยดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีดังนั้นแล้วผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่มีเสน่ห์และชื่นชอบในการแต่งกายชาวราศีนี้มักแสวงหาสันติภาพและความสุขให้กับตนเองไม่ว่าจะเป็นความสุขเกี่ยวกับส่วนตัวหรือความสุขของคนในครอบครัวนะครับ นอกจากนี้แล้วชาวราศีตุลยังเป็นคนที่รักสันติและรักความยุติธรรมเป็นอย่างมากชาวราศีนี้เกลียดที่จะอยู่คนเดียวถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่อยากอยู่คนเดียวนะครับมักจะหาเพื่อนฝูงหรือทำธุรกิจก็จะหาหุ้นส่วนมาร่วมคิดร่วม เขาเรียกว่าสร้างอนาคตไปร่วมกันนั่นเองนะครับชาวราศีตุลเป็นราศีแห่งธาตุลมซึ่งแสดงออกทางสติปัญญาและเป็นคนที่เฉียบคมมีจิตใจที่หนักแน่น สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์ มาทำคลิปเพื่อเติมกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขออนุญาตมาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากสื่ออะไรกับท่านบ้างในช่วงสามเดือนก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เอาละครับเช่นเคยนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่า คลิปแบบนี้เป็นเพียงคลิปสุ่มภาพรวมนะครับเพื่อดึงพลังงานดีๆไม่ใช่คลิปดูดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับดังนั้นแล้ว กัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังก็ขอให้เก็บแต่พลังงานดีๆนะครับกลับไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองนะครับเอาละครับอาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่เพื่อเช็คพลังงานก่อนนะว่าวันนี้พลังงานจะออกมาแบบไหน ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหานะขอให้เช็คพลังงานตัวเองว่าตรงไหมถ้าตรงก็เข้าไปรับฟังเนื้อหาต่อนะครับแต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เอาละครับ พลังงานที่ได้วันนี้ มันเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะครับมันเป็นพลังงาน ความหวังมันเป็นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับทีนี้อาจารย์ขอขยายความนะ พลังงานที่ขึ้นมาวันนี้มันเป็นพลังงานแห่งการเกิดใหม่ หลายๆท่านนะครับ ในอดีตที่ผ่านมามันผ่านความเจ็บปวดมาเยอะแล้วนะครับ ผ่านความล้มเหลวมาเยอะแล้ว มีหลายท่านนะที่ขึ้นมาคือเพิ่งจะผ่านความเป็นความตายมาเช่น ผ่านจาก อะไรที่ เราเคยรักเคยหวงมากที่สุดที่มันเจ็บปวดทรมานต้องทนคิดถึงมากที่สุดแต่ตอนนี้ก็ทำใจได้แล้ว หรือใครหลายๆคนนะครับ เคยตกงานเคยล้มละลาย แต่มาถึงวันนี้ก็ทำใจได้แล้วว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คือพลังงานจะมาประมาณนี้ในวันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตามพลังงานที่ท่านขึ้นมา ที่ท่านอยากจะสื่อวันนี้คือ ท่านอยากจะให้กำลังใจนะว่า อยากให้ตัวคุณนะครับ มีพลัง ให้มากกว่านี้ คือตอนนี้คือเริ่มมีพลังก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก่อนสิ้นปีนี้คุณจะได้รับอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณใจฟู นะครับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณที่ท่านอยากจะสื่อในวันนี้นะครับ อาจารย์ไม่ขอเอ่ยพระนามนะ นะครับ ว่าเป็นพระองค์ไหนบ้าง ก็คือให้ท่านรู้ว่าเออ ท่านบูชาองค์ไหนอยู่ก็คือองค์นั้นแหละนะครับ ที่พลังงานขึ้นมาว่า สื่อให้คุณมีกำลังใจนะครับ ทีนี้ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ ขอให้ตั้งใจและใส่ใจ อย่าคิดถึงแต่อดีตที่มันผิดพลาด อย่าคิดถึงแต่อะไรที่มันล้มเหลว ให้คิดว่าไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราไปจีรัง แม้แต่ร่างกายเราเอง อย่าเอาเวลา อย่าเอาพลังงานไปเสีย เปล่าๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่มันผ่านมาแล้วเช่น ก็ยังเศร้าเหงาหงอยยังเสียใจอยู่ในอดีตที่ฉัน ที่คุณเคยรวยเคยหาเงินได้เดือนหนึ่งหลายๆแสนหลักล้าน แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย รถก็ไม่มีเดินยึด บ้านก็ไม่มีเดินยึด อายเพื่อน อายครอบครัว อายพี่อายน้องไม่กล้าสู้หน้าใคร ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่นะครับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากมาบอกว่า อย่ายึดติดกับวัตถุสิ่งของนะครับ ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน มันมาได้ มันก็ไปได้ เหมือนเช่นที่คุณเคยมี และมันก็หายไป และวันนี้ท่านอยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากมาบอกในคลิปนี้เลยนะครับว่า เมื่อมันไปได้ มันก็ต้องกลับมาใหม่ได้ มันอาจจะเป็น สิ่งที่กลับมาแล้วทำให้คุณมีความสุข สิ่งที่คุณจะได้รับก่อนสิ้นปีนี้นะครับ มันคือความหวัง มันคือโอกาส มันคือ สิ่งดีๆที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะเจองานที่ใช่ หรือเจออะไรที่มันถึงเวลาแล้วแหละ ที่คุณจะต้องเดินตามเส้นทางที่คุณอยากจะเป็น และคุณจะมีความสุขจริงๆ หลายๆคนนะเคยเป็นพนักงานประจำเขานะครับ โดนไล่ออกจากงานเสียเขาเรียกว่าเสียความรู้สึกเฟลไม่อยากทำอะไรต่อและอายเพื่อนทั้งๆที่แบบเราก็ทำงานดีทำไมอยู่ๆโดนไล่ออกจากงาน อะไรเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า กัลยาณมิตรหรือตัวท่านนะครับได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีสติแล้วตั้งจิตตั้งใจนะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านดลบันดาลให้ตัวคุณนะครับจงมีความคิดไปในทางที่ถูกที่ควรนะครับและอย่างหนึ่งสำคัญเลยพลังงานขึ้นมาวันนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณท่านอยากให้คุณนะครับ ทำอะไรก็ตามนะครับให้มีความมุ่งมั่นให้มีความตั้งอกตั้งใจที่อยากจะทำและคิดถึงความสำเร็จปลายทางจริงๆอย่าทำเล่นๆให้รักให้ทำแล้วคิดถึงว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะก่อประโยชน์ให้กับสังคมมันจะก่อประโยชน์ให้กับคนรอบข้างมันจะก่อประโยชน์ให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากสิ่งนี้แหละไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรไม่ว่าจะเป็นการทำช่อง YouTube การทำมาค้าขายอะไรก็ตามนะครับที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณท่านจะช่วยหนุนนำทำให้คุณมีชะตาที่ดีขึ้นนะครับนี่ก็คือถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตอีกครั้งนะครับท่านอยากจะให้กำลังใจสำหรับคนที่ท้อว่า มันก็ท้อมานานแล้วนะเป็นครึ่งปีเป็นปีแล้วนะ ท่านอยากให้คุณลุกขึ้นมารักตัวเองลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วเพราะท่านพร้อมที่จะ support คุณนั่นเองนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นพลังงานดีๆที่อาจารย์สุ่มได้วันนี้เอามาฝากกันนะครับตามที่บอกนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้หรือใครอยากดูดวงเป็นรายเดือนก็จะมีคลิปแยกเป็นหัวข้อเป็นรายเดือนไปอันนั้นก็ไปไล่ดูนะครับเอาละครับกัลยาณมิตรฟังมาถึงตรงนี้แล้วหวังว่าคลิปนี้จะมีกำลังใจช่วยเติมกำลังใจให้ท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าฟังแล้วรู้สึกดียิ้มได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะเพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของคุณนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตขึ้นมาสักนิดมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาก่อนสิ้นปีนี้ขอให้ผ่านพ้นสิ่งที่มันแย่ๆสิ่งที่มันทำให้อึดอัดใจนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ